สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีครับ เข้าข้อครับผม
สวยงามอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาดูรองเท้ากัน
ครับ ใช่
วันนี้ก็จะเป็น Nike
ครับผมที่อ่ะ
Tiempo Legend 9 Academy
ครับ ยาวซะด้วย
<laughs> ยาว
ก็คือเป็นตัวรอง
ลองบวย
ลองบ๊วย ครับผม
ก็ราคาก็ไม่ได้แรงมากนี่ขวัญใจช่องเราเลย
ใช่ อันนี้เราเคยรีวิวตัวท็อปไปแล้วนะรุ่นนี้ครับ
ใช่ อยู่ในตอนที่ 90 แต่นี้เรามาดูตัว
กลับไปดูได้
รองลงมา
ใช่สำหรับคนอาจจะ
ว่าเอ๊ะน่าใช้หรือเปล่า
งบ
งบน้อย
น้อยหน่อย โอเค
ไป
ครับ
วิ่งนี่
แหมไป
สีสวยด้วย
อื้อหือผมชอบสีเขียวอะไรแบบนี้มาก
อ่ะรุ่นนี้นะครับ
ครับ
ไปดูกัน
อือหือ เริ่มจาก
เราจะค่อยๆบอกไปด้วยว่าเอ๊ะมันแตกต่างจากตัวท็อปเนี่ย
ยังไง
เรื่องอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือเรื่อง upper นะครับนี่เรามาดู
ครับผม
upper ตัวนี้ก่อน
อุ้ยก็ไม่น่าเกลียดนะเนี่ย นุ่มอยู่นะ
ใช่
นุ่มเลย ก็คือเป็นหนังแท้แหละ
เป็นหนังแท้ครับ
อือฮึ
เป็นหนังวัวนะครับตัวนี้
ครับอุ้ยแต่เขาก็ให้เยอะนะ ข้างเท้าด้านในเนี่ย
ใช่
ยาวเข้ามาในนี้เลย
พอพลิกมาข้างเท้าด้านในนี่จะ
อ่า
ถึงนี่เลย
เออ หนังแท้นะ นุ่มด้วย
เรามาดูตรงปุ่มด้านหน้าก่อน
ครับ
ปุ่มด้านหน้านี่ก็มีเหมือนกับตัวท็อปมีเลยนะ
ใช่ นี่
แต่ตัวท็อปแบบมันจะนูนกว่านี้หน่อย
อ่า
จำได้ใช่ไหม
ใช่ มันจะชัดกว่านี้
ใช่ใช่แต่อันนี้ก็โอเคนะ
เออ อ่ะฮะ
เนี่ย
ก็เป็นปุ่มๆ แต่มันไม่ได้หนึบอะไรนะ
ไม่ได้หนึบขนาดนั้นแต่ก็โอเค
อ่า โอเค
มีให้ก็ดีครับ
ครับ
เพราะว่าตัวท็อปเป็นหนังจิงโจ้ตัวนี้เป็นหนังวัว
อือฮึ หนังบัว อ่า
ไปดูกันที่ข้างเท้าด้านนอกกันนี่
อ่ะตรงโลโก้ นะ
สีนี้สวยนะ
ใช่ ผมว่าเป็นคนชอบสีเขียวนีออนอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
สีนี้สวยนะ
เออ
แล้วก็ไม่ใช่แบบเป็นสีขาวจนโดดเด่นแบบใครเขินๆเวลาใส่สีขาวเงี้ย
อืมมันจะออกเทาๆนะ เทาๆหน่อย
สวยสวย
เทาสว่างๆอือฮึแล้วก็โลโก้
ใช่ อ่ะ
Nike ยังไงฮะ
ครับ ก็เป็นเหมือนการปริ้นมาแปะ
อือฮึสกรีนลงไปอะไรเงี้ย เออ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปที่เราเคยรีวิวอะมันเหมือนเป็นหนังเป็นชิ้นโลโก้
ใช่
Nike นะแล้วก็เย็บขอบ
ใช่ใช่ คือวัสดุจะดีกว่านี้เยอะเลย
ใช่ใช่ใช่
แต่โอเคไม่ได้ติดอะไร
ครับผม
ผมว่าก็โอเคเพราะว่ามันไม่ได้ใช้งานอะไรขนาดนั้นแต่โอเค
อ่า
ราคานี้โอเคแล้วแปะมาให้อย่างนี้
ครับ ใช่
ครับเรามาดูจากด้านบนขึ้นมาหน่อยจะเป็น
ตัว อือฮึ
รู ระบาย
เออ เหมือนรูระบายอากาศหน่อย
ใช่
ครับ
ก็ตัวท็อปก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับไปดูข้างเท้าด้านในกันสักหน่อย
อือฮึ
นี่ คือหนังที่ให้มาเต็มๆด้านข้างเนี่ย
อือฮึ
แจ่มนะ
เนี่ยถึงนี่เลยนะเกือบถึงส้นอ่ะ
ก็ถือว่า ไม่ค่อยกัก
ครับใช่
เท่าไหร่ ในแบบรุ่นรองลงมาเนี่ย
อือฮึ
โหนี่ถ้าไปเจอแบบตัวรองท็อปเนี่ยน่าจะดีกว่านี้อีกนะ
อืมใช่ใช่ใช่
เนาะ น่าใช้นะ
อ่า
แล้วก็จะมีเนี่ยฮะตุ
อ๋อ่นี่ยาวมาถึงข้างเท้าด้านในเผื่อสัมผัสในการส่งนะแปรบอลอะไรอย่างนี้
มยาง ใช่ใช่ ใช่แล้วก็ด้านท้ายก็จะเป็นโลโก้สีเขียวอีกแล้ว
อืมครับผม
แต่มาไม่ต้องเยอะนะ
อ่า
เล็กโอเค
ครับ
อ่ะมาดูเกาะส้นหน่อย
อืม
เกาะส้นนี้ก็แตกต่างจากตัวท็อปเหมือนกัน
ครับ
แต่อันเนี้ยที่มีก็คือไม่ได้มีอะไรเลยก็แค่เป็นวัสดุอีกแบบหนึ่งที่มาแปะ
อือฮึ ใช่ใช่
ไอตัวสีน้ำเงินเนี่ยฮะเดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆนะผมก็ไม่รู้ว่าเรียกยังไงแหละเอาเป็นว่า
อ่าฮะ อ่า เออตัวท็อปก็มีโลโก้แบบนี้นะแต่มันก็ไม่ใช่แบบเนี้ย
ใช่ มันจะเป็นเหมือนปักลงไปอะ
เออ
วัสดุมันจะนูนๆ
เหมือนปั๊มปั๊มปะเออ
ใช่ใช่ใช่มีความนูนสูงต่ำแต่เนี้ยคือแบนเลย
อืม อ่าใช่
เรียบเลย
อ่ะมาตรงลิ้น
ตัวนี้เป็นลิ้นนะครับ
นี่ บางนะบางเฉียบเลย
ใช่แต่โอเค
เออ แต่ตัวท็อปมันจะเป็นแบบยืดยืดนะ
มันติดไปกับนี่เลยอ่ะใช่
มันเหมือนตัวท็อปมันเหมือนรองเท้า slip-on อะที่แบบสวมเข้าไปอะลิ้นมันจะแบบไม่ได้แยกขึ้นมาได้อย่างงี้
ครับ แต่อันเนี้ยส่วนใหญ่รองเท้าราคาเงี้ยมันจะเป็นลิ้นอย่างเงี้ยแหละ
ใช่
แล้วก็มีโลโก้ Tiempo อยู่ตรงนี้
ครับผมนี่
ก็โอเคปกติ
อ่าฮะ
แล้วดูจากรูปทรงเนี่ย
อือฮึ
แบบที่เราบอกหน้าเท้ามันกว้างอยู่
ผมคิดว่า เรานี่มีโอกาสใส่ได้นะรุ่นเนี้ย Tiempo รุ่นเนี้ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวต้องไปหาไซส์ลองละ
ใช่ ใครดูอยู่นะตัวนี้นะ
อืมใครเท้าบานบอกหน่อยว่าใส่ได้เปล่าเออ
แต่ผมเคยไปลองก็ได้อยู่นะ
ได้ใช่ไหมเออผมยังไม่เคยลองเลยรุ่นนี้
มาดูชุดพื้นสักหน่อย นี่
นะ ต้องบอกว่า ลวดลายเดียวกับตัวท็อปนะแต่ต่างน่าจะต่างแต่ต่างกันที่วัสดุเลย
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ใช่เลยเหมือนกันเดะ
ใช่ลวดลายเหมือนกันปุ่มลักษณะเดียวกัน ใช่
แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยตัวท็อปที่เรารีวิวสีนั้นไปอ่ะพื้นมันจะออกใสๆ
อือฮึ ใช่
แต่อันนี้ก็เป็นสี
เป็นสีขาวอ่า
ด้านไปเลยใช่ ก็ประมาณนี้
ครับผม
แต่ชุดพื้นอย่างน้อยๆปุ่มมันเหมือนตัวท็อปก็โอเคแล้วใช่ไม่ได้
เหมือนกันใช่
ไม่ได้เปลี่ยนอะไรขนาดนั้น
ก็คือลวดลายเดียวกันแบบพื้นเหมือนกันเลยแต่ต่างกันแค่วัสดุต่างกันที่วัสดุ
ใช่ใช่ ครับ
ครับผม
โดยรวมเนี่ยผมว่านะ
อืม
เหมาะกับใครเหมาะคนทั่วไปเลยที่เตะบอลนะผมว่าคุณภาพโอเคเลยนะ
ใช่ เออเนี่ย ด้วยความเป็นเป็นแบรนด์ชั้นนำอยู่แล้วนะคุณภาพก็ ต้องมาก็มาด้วยอยู่แล้ว
ใครเคยใส่ก็มาคอมเมนต์กันได้นะบอกได้นะว่าแบบใส่ดีหรือเปล่าเผื่อ
อืม ผมว่าทรงสวยมากเลยนะ
สวย
นี่ดู
ผมถึงบอกว่า
นี่ชัด
Tiempo ตัวเนี้ยเป็นดีไซน์ที่
ๆอืม
ส่วนตัวชอบที่สุดแล้วตั้งแต่
อ่า
ไปปลายก่อนหน้านี้
อ่าครับผม
ตัวเนี้ยผม
ที่เป็นพวก generation ใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ย
ใช่ ผมว่าดีไซน์เนี้ยผมชอบ
อือฮึ
ถึงบอกไงเวลาถ้าดีไซน์มันดีเวลามันอยู่กับสีอะไรมันมักจะสวยหมด
ครับ อือฮึ เนี่ยผมว่าคิดว่าอันนี้คิดว่าส่วนตัวนะ เท้าบานน่าจะใส่ได้นะเพราะว่าอันเนี้ยดู
ใส่ได้แหละ ใช่
เนี่ยมันจะแบบตรงเนี่ยตรงบานอันเนี้ยมันจะมี ออกมาเผื่อออกมาหน่อยอะ
ใช่ใช่
มันไม่ได้เรียวตรงมนไปเลยไม่ได้เรียวตรงเลยเนี่ยมันเผื่อเนี่ยเชฟจากเท้าขึ้นมาป้านออกมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เออ
สุดท้ายแล้วก็แบบที่บอกต้องไปลองครับ
ต้องไปลองฮะ ครับผม
แล้วก็ราคาตอนนี้ก็สีเก่าๆอ่ะอย่างสีเงี้ยเริ่มเซลล์แล้ว
อ่าใช่
เริ่มลดราคาหรือใครอยากได้สีใหม่ๆตอนนี้ก็ จัดเลย
อือฮึ เนี่ยเดี๋ยวรอแพ็คบอลโลก รอสีบอลโลก
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหามาให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับรองเท้าแบบนี้นะใครกำลังหาอยู่ก็
ครับ อือฮึ
ลองไปลองเลยผมว่าคุ้ม อ่ะส่วนตัวให้คุ้มนะเพราะว่าดูจากวัสดุอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า ครับผม
ครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ยังไงก่อนจากกันก็ฝากกด
ครับผม
Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเอาอะไรมาให้ชมก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเข้าข้อของเราต้องขอลาไปก่อน
อือฮึ ครับผม ครับ
รักษาสุขภาพอีกเช่นเคย
อือฮึ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ